สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกโตโต้คาค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกันนี่เลย เพจของเราศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์และ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ ที่คุณสามารถจะเข้าไปรับชมรีวิวเพิ่มเติมได้ แล้วก็จะมี trick ในเรื่องของการดูรถมือสองรวมไปถึงสามารถเข้าไปอัปเดตข่าวสารกิจกรรม และโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางโตโต้คาร์ของเราได้ เข้าไปแล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับรถกระบะนะคะกับตัว Hilux Revo ค่ะ 2.4e Double Cab Prerunner นะคะ รถปี 2019 สีเทาคันนี้เลย ซึ่งต้องบอกว่าโฉมนี้เขาก็มีการปรับโฉมด้านหน้าให้ดูมีความสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยกระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ และช่องลมด้านล่างสีดำค่ะ ไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีการตกแต่งเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะ ตัวนี้ถือได้ว่าดูสวยมากๆนะคะ กับโฉมปี 2019 ของเขาค่ะ ปกติถ้าเป็นราคาป้ายแดงคันนี้ก็จะอยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ วันนี้ใครสนใจรอฟังราคาได้เลยค่ะ มาดูกับตัวล้อนะคะ ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทาง Toyota ขนาด 17 นิ้วนะคะ สภาพอย่างก็ยังสมบูรณ์ดูใหม่ขับขี่ได้แบบสบายๆ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นตัวโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียม และตัวนี้เป็นตัว double cab ก็จะเป็นรูปแบบ 4 ประตู แน่นอนได้ความกว้างขวางภายในตัวรถที่สำคัญอย่างขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกันต่อกับด้านท้ายรถนะคะสำหรับด้านท้ายเนี่ยตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ มีกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ด้านหลังก็จะมีกันชนหลังให้แบบนี้เลยนะคะ และมาดูกับหน้าแม็กไลเนอร์กันค่ะ หน้าแม็กไลเนอร์สภาพสวยนะทุกคนค่ะ สภาพคือแบบดูสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยขีดข่วนร่องลึกนะคะ ยังสามารถนำไปใช้งานต่างๆ ได้แบบสบายๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ ด้านในสวยค่ะทุกคนค่ะคอนโซลด้านหน้าคือแบบดูใหม่มากนะคะ เบาะที่ได้เบาะหนังสีดำนะคะ นั่งสบายสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะพวงมาลัยก็เป็นตัว multifunction ด้วยนะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่น media นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้ และเชื่อมต่อกับ AUX USB ได้ค่ะ แอร์เนี่ยก็เป็นแบบ manual นะคะ ขยับลงมาก็จะเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ แล้วก็จะมีที่วางของที่วางแก้วเกียร์ออโต้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ก็จะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะคะ ตรงกลางช่องใส่ของนะคะอเนกประสงค์ทั่วไปเลย แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Airbag 3 จุดก็คือ Airbag คู่หน้าแล้วก็ตรงเข่าคนขับ 1 จุดนะคะ ดูกับโซนด้านหลังสักนิดนึงพื้นที่กว้างขวางนะนั่งสบายแล้วก็สภาพเบาะสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดตรงกลางเดือออกมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ แล้วก็นะคะด้านหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยก็มีเป็นที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกัน และนี่ก็คือสภาพภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกับเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์แล้วก็บอดี้ด้านหน้านะคะ จุดแรกเลยเราดูฝากระโปรงกันก่อนนะคะ เดิมๆเลยนะ แผ่นซับความร้อนสภาพก็สมบูรณ์นะคะ แล้วก็มาดูบอดี้หลักของเขาเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะ สังเกตจากลายนี่ควงแขนซ้ายขวาคานซ้ายขวานะคะ เม็ดอาร์คนะเรียงตัวสวยงามนะคะ แล้วก็คานกลาง ลูกศร R L น็อตสีดำเดิมๆจากโรงงานค่ะแผ่นเพจจากโรงงานและสติกเกอร์มอกยังคงอยู่ครบถ้วนนะคะ มาดูเครื่องยนต์กันบ้าง เดิมๆค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าเราก็จะมีการคัดรถที่เข้ามาอยู่แล้วเนาะ สภาพเครื่องยนต์เนี่ยต้องเดิม ไม่เคยโดนยก ไม่เคยโดนเปลี่ยน แล้วก็ไม่เคยโดนถอดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซีค่ะ ให้กำลัง 150 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่รอฟังราคาค่ะ คันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ รถปี 2019 นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้แหละ เป็นรถสวยคัสภาพเกรด A ค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ และถ้าคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนนะคะ และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์จากโตโต้คาร์ยาวนานถึง 4 ปี ฟังไม่ผิดนะคะ ดูแลกันไปแบบยาวๆเลย และยังไม่หมดนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศด้วย ใครสนใจทำอย่างไร โทรมาได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ นอกจากนี้ก็มี Facebook Line TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยค่ะ และบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ สามารถใช้งานได้หลากหลาย เป็นเพื่อนคู่ใจ เป็นเพื่อนร่วมทางให้กับคุณได้เป็นอย่างดีเลย กับตัว Hilux Revo 2.4 E Double Cab Prerunner รถปี 2019 คันนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของแกแล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ